หมายกำหนดการบอกว่าวันที่ แล้วตกลงถึงเวลาจะเลื่อนอีกหรือไม่นะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลยืนยันมานะครับ จากหนังสือพิมพ์ สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตารางเงินเข้าของเด็กทารกผู้สูงวัยและก็ผู้พิการนะครับในเดือนตุลาคม เดือนนี้จะมาเร็วนะครับ และ 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ มีปัญหาคือชำระเบี้ยล่าช้านะครับ และเดือนนี้เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 64 นะครับ ปัญหาอาจจะมากกว่าเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนก็กังวลว่าเดือนนี้จะรอดหรือไม่ หรือจะหนักกว่าเดิมนะครับ ทางสธ.วันนี้ก็เลยได้ยืนยันนะครับ นี่นะครับ ปฏิทินของ 3 กลุ่มนะครับ ปฏิทินจ่ายเงินเดือนงบปี 64 กลุ่มเปราะบาง เด็ก ผู้พิการ ผู้สูงอายุ หากต้องการรับสิทธิ์สอบถามกับเจ้าหน้าที่รัฐได้ นี่นะครับ กลุ่มเด็กอายุ 0 ถึง 6 ปีนะครับ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้รับเงิน 600 บาทต่อเดือน ตอนนี้ยังไม่มีข่าวว่าจะเพิ่มให้นะครับ ถ้ามีข่าวแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบโดยทันทีนะครับ มีข่าวมั่วๆมาบอกว่าจะเพิ่มให้ 1,000 นะครับ ไม่เป็นความจริงนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้พิการนะครับ จะได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน ส่วนถ้าท่านเป็นผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ท่านที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนนี้ท่านก็จะได้รับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับ ส่วนท่านผู้พิการอีก 800,000 คนนะครับ ที่ได้ 800 บาทต่อเดือน ในวันที่ 6 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทางสภาผู้พิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับ ได้มีนัดจะไปทวงเบี้ยผู้พิการถ้วนหน้ากับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะไปนะครับ ก็ขอเชิญชวนท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ท่านจะเป็นผู้พิการหรือไม่เป็นผู้พิการก็ไม่เกี่ยงนะครับ ไปช่วยกันให้กำลังใจได้นะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ 60 ปี เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะได้ทั้งหมด 600 บาทต่อเดือนสำหรับอายุ 60 ถึง 69 ปีนะครับ ถ้า 700 บาทต่อเดือนก็จะอายุ 70 ถึง 79 ปี 800 บาทต่อเดือนก็คืออายุ 80 ถึง 89 ปี แล้วก็จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่มีอายุมากกว่า 90 ปีเป็นต้นไปนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม. 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือกรุงเทพสำนักงานเขตนะครับ ถ้าเป็นพัทยาก็ศาลากลาง ถ้าส่วนภูมิภาคก็สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ปฏิทินของเดือนตุลาคมนะครับ จะมาวันที่ 9 นะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมสามารถจดไปได้เลยนะครับ ใช้ได้อีก 1 ปีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นปฏิทินการทำงานสำหรับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผ่านระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม ตรงนี้เป็นตารางสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับ เพราะฉะนั้นตารางตรงนี้แม่นยำกว่าเพื่อนแล้วนะครับ ของเดือนตุลาคมนะครับ ก็ต้องดูตรงนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม 63 ธนาคารโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์ผ่านบัญชีเงินฝากธนาคารบก.นำผลการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเข้าระบบ ESW เพราะฉะนั้นนะครับศุกร์ที่ 9 ตุลาคม 63 ชัดเจนนะครับ นี่นะครับในเพจของอปท.นะครับ ก็มีโพสต์ไว้เช่นเดียวกันนะครับ เรียนพี่น้องประชาชน ที่มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการทุกท่าน ตามที่ท่านได้สอบถามมาทางเพจชมรมพัฒนาชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพเมื่อไหร่ชมรมพัฒนาชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยขอแจ้งว่า กระทรวงการคลังเป็นผู้ดำเนินการเบิกจ่ายแทนองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลเมืองพัทยาและกรุงเทพมหานครตามกำหนดการตามตาราง ก็คือตารางเมื่อสักครู่ที่ผมให้ดูนะครับ โดยในเดือนตุลาคม 2563 จะโอนเงินในวันที่ 9 ตุลาคม 2563 นี่คือหมายกำหนดการนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ หมายกำหนดการบอกว่าวันที่ 9 แล้วตกลงถึงเวลาวันที่ 9 จะเลื่อนอีกหรือไม่นะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลยืนยันมานะครับ จากหนังสือพิมพ์ Manager ออนไลน์นะครับ ก็คือผู้จัดการออนไลน์นั่นเองนะครับ อธิบดีปกครองท้องถิ่นยัน จ่ายเบี้ยชรา เบี้ยผู้พิการตามกำหนด จ้าง 15,000 คนดูแลผู้สูงอายุ เป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมนี้เองนะครับ โดยผู้จัดการออนไลน์ อธิบดีปกครองท้องถิ่นมั่นใจจ่ายเบี้ยคนชราผู้พิการ เดือนตุลาคมตามกำหนด ขอประชาชนสบายใจได้ เตรียมจ้างอาสาสมัครบริการท้องถิ่น ช่วยดูแลผู้สูงอายุ 15,000 คน วันนี้ 1 ตุลาคม นายประยูร รัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กล่าวถึงกรณีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการในเดือนตุลาคมนี้ ว่าขอให้ความมั่นใจในการดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการจะเป็นไปตามกำหนด โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ร่วมกับกรมบัญชีกลาง และสำนักงบประมาณ ได้พูดคุยหารือในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด แม้จะมีการใช้งบประมาณปี 2563 ไปพลางก่อน แต่สำนักงบประมาณได้จัดสรรงบประมาณ 24% ซึ่งสามารถใช้ได้แน่ในช่วง 3 เดือนแรกและครอบคลุม เห็นไหมครับ มีการประสานกันของ 3 หน่วยงานนะครับ งานนี้ถ้าผิดพลาดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้จะโทษใครแล้วนะครับ ขณะนี้สำนักงบประมาณได้โอนงบประมาณมาที่กรมส่งเสริมตามปกติ โดยหลังจากนี้จะเป็นหน้าที่ของกรมส่งเสริม ร่วมกับกรมบัญชีกลาง ในการตรวจสอบข้อมูล และดำเนินการตามกำหนด โดยประชาชนจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ ในวันที่ 10 ตุลาคมและเดือนต่อไป ก็จะได้รับตามกำหนด ขอให้ประชาชนสบายใจได้ นายประยูรกล่าว ตรงนี้ขออธิบายนิดนะครับ ท่านอธิบดีบอกว่าจะจ่ายตรงในวันที่ 10 ตุลาคมนะครับ ท่านอาจจะลืมดูปฏิทินหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเดือนนี้กำหนดการคือวันที่ 9 ตุลานะครับ พอท่านให้ข่าวว่าจะจ่ายตรงวันที่ 10 ก็เลยอาจจะงงๆกันนิดนะครับ ผมเองยังงงเลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับวันที่ 10 วันเสาร์ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วควรจะเป็นวันที่ 9 ตุลาคมมากกว่านะครับ ตามข้อมูลหรือปฏิทินการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่ก็บอกว่าวันที่ 9 นะครับ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกล่าวถึงโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นว่า ทางกรมส่งเสริมได้ทำโครงการของบกระตุ้นเศรษฐกิจและสังคม และได้รับอนุมัติมาจำนวนเงิน 1,086 ล้านบาท เพื่อไปช่วยผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง โดยจะเป็นการจ้างบุคคลในพื้นที่ เพื่อมาทำงานทั่วประเทศประมาณ 15,000 คน ซึ่งได้รับค่าตอบแทนเดือนละ 5,000 บาท ระยะเวลาการจ้างงาน 12 เดือน ทั้งนี้จะเริ่มดำเนินการได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยโครงการดังกล่าวเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในพื้นที่สำหรับหลายๆท่านที่กังวลว่าเดือนนี้จะมีปัญหาหรือไม่นะครับ ท่านอธิบดีก็ได้ออกมาแถลงยืนยันแล้วนะครับ ว่าเดือนนี้ได้ตรงอย่างแน่นอน แต่คือผมพูดตรงๆนะครับ จริงๆแล้วในส่วนของระดับผู้ปฏิบัติงานนะครับ ตอนนี้ยังมีปัญหากันอยู่นะครับ นี่นะครับตามโพสต์นี้นะครับกรมบัญชีกลางแจ้งมาแล้วว่ากรณีนี้ขอให้อวท.เร่งขอทำความตกลงกับผู้ว่าราชการจังหวัดโดยเร็ว ก็สามารถจ่ายได้ค่ะ แปลว่าถ้าเราทำไม่ทันวันที่ 9 กรมบัญชีกลางจะไม่โอนเงินมา ถ้าโอนเงินมาให้ก็แปลว่ากรมบัญชีกลางโอนเงินแบบผิดระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2541 ข้อ 7 ครับ รอดูกันต่อไปว่าส่วนกลางจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้ในส่วนของผู้ปฏิบัติงานยังมีปัญหากันอยู่นะครับ แล้วผู้โพสต์เองนี้นะครับเขาก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะทำทันวันที่ 9 หรือไม่นะครับ ถ้าทำไม่ทันวันที่ 9 ก็จะไม่ได้รับเงินโอนจากกรมบัญชีกลางนะครับ แต่สำหรับในส่วนของผู้บริหารนะครับเขาก็มั่นใจว่าวันที่ 9 นี้ได้เงินแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหานี้น่าจะแก้ไขได้เสร็จทันเวลานะครับ ก็ขอเอาใจช่วยทั้งท่านผู้บริหารแล้วก็ท่านผู้ปฏิบัติงานทั้งหลายนะครับ และก็เอาใจช่วยท่านผู้พิการแล้วก็ท่านผู้สูงอายุ และก็ท่านผู้ปกครองเด็กทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้ได้รับเงินใช้กันทั่วหน้านะครับ ในวันที่ 9 ตุลาคมนี้ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ